รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ให้ทุกความต้องการเป็นเรื่องง่ายที่ ที ซี คลินิกและเดอะคลินิกทุกสาขา
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายันหน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือมาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งบอลลี่สกันแก้วประจันครับ
เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง ผมใหม่พึกพงษ์เปรมสิริครับ
วันนี้วันอาทิตย์นี่มาเจอคุณผู้ชมนะครับ
วันอาทิตย์สดใส
สดใสสดใสสีน้ำเงินแบบ
สดใสอาสีน้ำเงินไม่จำเป็นต้องเขาบอกว่าใส่ใส่ตามศาสตร์ฮวงจุ้ย
อ๋อ
ใช่วันนี้ต้องใส่สีน้ำเงินสีเขียว
ปัง
อืม
นี่
ปังไม่ไหวสีนี้คือสีแห่งความร่ำรวย
สีนำโชคนะฮะสำหรับวันนี้ใครที่อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนและติดตามชมนะครับวันนี้บอกเลยว่าโอ้โหหลายเรื่องราวข่าวคราวในวงการลูกทุ่งล้วนๆเลยอ่ะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันดีกว่า
สีนำโชค นะว่าข่าวข่าวเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้
พี่ใหม่ครับเรื่องงานบุญ การที่เราเข้าวัดพุทธศาสนิกชนไปทำบุญต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนประพฤติปฏิบัติมาโดยตลอด
เขาเรียกว่าเติมบุญ
อืม
เติมบุญเพราะเป็นความเชื่อของคนไทยว่าจริงๆแล้วพอทำงานทำบุญทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องเติมบุญให้ตัวเอง
นี่ ครับ
เพราะว่าการที่บางทีเอ๊ะทำไมว่าช่วงนี้เราทะเลาะกับแฟนบ่อยเออช่วงนี้ติดขัด
ติดขัดจังเลยไม่ราบลื่น
ช่วงนี้ทะเลาะกับครอบครัวบ่อยๆเพราะบางทีบุญเราต่ำ
ใช่ครับแต่ล่าสุดนี่เราไปดูโซเชียลมีเดียครับคุณพีเสดิร์ดสร้างบุญใหญ่นี่อนุโมทนาบุญครับเอามาฝากกันนักร้องลูกทุ่งอีสานชื่อดังพีเสดิร์ดนะครับตั้งใจเลยเป็นเจ้าภาพจัดงานบุญผเวทเทศมหาชาติสามภพโอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะฮะพร้อมด้วยทุกภาคส่วนเลยครับทุกหน่วยงานของอาประชาชนที่มาร่วมงานกันที่จังหวัดหนองคายนะครับเขาบอกว่าน้อมเคารพบูชาคาถาพันด้วยดอกบัวจำนวน
อืม ทำอะไร อื ม
หนึ่งพัน ดอก
โอ้โห
โอ้ นะฮะจัดงานกันยิ่งใหญ่เลยครับที่บริเวณลานนาคาเบิกฟ้าหน้าถ้ำพญานาควัดไทยอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายให้คุณผู้ชมดูภาพครับร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมกัน
ก็บอกแล้วนี่ไงก็งานใหญ่ขนาดไหนแล้วครับใช้ช้างอ่ะ
ใช่
ช้างถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่ที่สุด
อย่างที่แม่ใหม่บอกครับ คือนำช้างจริงนะครับมาจากจังหวัดสุรินทร์มาร่วมขบวนแห่ถึงสองเชือก แล้วก็ทำการแห่ไปตามถนนสายหลักในเทศบาลตำบลโพนพิสัย แล้วก็ไปสิ้นสุดครับที่ลานนาคาเบิกฟ้าหน้าถ้ำพญานาควัดไทยอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเนี่ยก็บอกว่าจัดงานบุญครั้งนี้เป็นการสืบสานประเพณีโบราณลุ่มน้ำโขงครับงานบุญผเวทเทศมหาชาติสามภพน้อมเคารพบูชาคาถาพันด้วยดอกบัวถึง หนึ่งพัน ดอกครับ
ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับ
คุณพีเสดิร์ดครับ
พี่พีเสดิร์ดด้วยนะครับ
แต่ปิดท้ายเบรกนี้ครับถ้าพูดถึงสมจิตบ่อทองหลายคนคิดถึงนะครับต้องบอกว่าในวันนี้ฮะก็สู้ชีวิตเหมือนกันครับไม่ย่อท้อกับอุปสรรคล่าสุดนี่ออกอีกหนึ่งอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มเติมรายได้กับตัวเองในยามเดือดร้อน
ใช่ บางทีจะบอกว่าไม่บางทีก็ไม่ไม่เดือดร้อนแต่ว่าเป็นการเพิ่มอาชีพ
อืม ถูก
เพราะว่าศิลปินเนี่ยมีความรู้ความสามารถมีความถนัดที่แตกต่างกันออกไป
ครับ
พี่สมจิตเนี่ยก็มีเทคนิคของตัวเองถนัดเรื่องนี้เอามาทำ
ถูก
แล้วไม่ธรรมดานะ
เขาบอกอร่อยมาก
ปังไม่ไหว
ใช่อร่อยมากแหนมนะฮะเขาบอกเลยนะว่าขายแหนมสู้ชีวิตเป็นอีกหนึ่งรายได้เป็นอีกหนึ่งทางลอดให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวถ้านั่งมองงอมืองอเท้าอ่ะพี่ใหม่มันก็ไม่มีรายได้มาเพิ่มพูนตัวเองถูกไหมฮะ
อืม แล้วตอนนี้เป็นไงเป็นธุรกิจครอบครัวเลยประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จครับ ใช่หลังทำนะฮะก็มีเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับก็มาอุดหนุนบางคนก็มาเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วเขาเก่งเรื่องออนไลน์ด้วยอันนี้คือการสนับสนุนให้การศิลปินนักร้องลูกทุ่งนะครับได้มีช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้า โอท็อป เนาะ
ใช่ใช่แล้วเราก็เอาเรื่องดีๆสิ่งดีๆเขาเรียกพลังบวกมาบอกต่อครับ
ใช่ครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆศิลปินเห็นพี่ใหม่บอกว่าศิลปินคนไหนด้วยนะที่แบบมีอย่างเงี้ยสามารถติดต่อมาได้ด้วยใช่ไหมครับ
ติดต่อมาได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์นิดนึงครับ
ใครอยากที่จะมาเอาสินค้ามาประชาสัมพันธ์กับเรามาบอกมาเล่ามาบอกกล่าวเล่าสิบมาบอกต่อไปยังผู้ชมหรืออยากจะบอกให้คนทั้งประเทศได้รับรู้รับรองครับช่องห้าเราขอเป็นสื่อสาธารณะที่เป็นตัวกลางให้เออเอามาเลยเราบอกมาหรือไม่งั้นติดต่อมาเลยครับที่เบอร์ศูนย์
อืม ใช่แล้ว
สอง ห้า หก หก สี่ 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 ศูนย์ สอง ห้า หก หก สี่ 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 เราจะมีทีมงานคอยรับโทรศัพท์เมื่อจะมาเอาศิลปินมา
อืม
จะมาเอาสินค้ามาโปรโมท
ใช่แล้ว
จะฝากประชาสัมพันธ์สินค้า
ออกซิงเกิลใหม่มีผลงานใหม่มาเลย
ออกซิงเกิลใหม่ แนะนำผลงานแนะนำตัวเองมาเลยครับช่องห้าเปิดกว้างครับให้ทุกท่านเข้ามาเลยครับสำหรับพี่น้องชาวลูกทุ่งของเรา
ใช่แล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งในเบรกแรกนะครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ